ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับสำหรับชุดนี้ ครบมากครับชุดนี้ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ชุดนี้ครับเหมาะสำหรับครับใครที่ต้องการออกงานครับต้องการมี power ด้วยต้องการมี mix ด้วยต้องการเอฟเฟกต์ด้วยครับต้องการงาน outdoor งานในบ้านแนะนำเลยชุดนี้จบแน่นอนครับผมชุดนี้มีอะไรบ้างครับผมหนึ่งครับนี่ครับ power หน้าใหม่จากเราเลยครับผมครับสำหรับตัวนี้ครับ เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ครับผมครับรุ่นนี้มีคอร์สในตัวครับราคา power ราคา เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับข้างในครับเป็นระบบหม้อแปลงครับแล้วก็ชุดขับ power เป็น Class เอ บี สลับตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยครับนี่ครับได้ mix ไปอีกหนึ่งตัวสำหรับชุดนี้ mix ตัวนี้ ครบทุกอย่างครับฟังก์ชัน อี คิว ครับนี่เจ็ด band กันเลยทีเดียวนะครับผมครับ ฟังก์ชันบลูทูธครับเนี่ยได้ไปด้วยครับเปิดเพลงไร้สายครับผมครับฟังก์ชันต่อมาครับเอฟเฟกครับเช็ค ทดสอบ นี่ครับเอฟเฟกก็มี Echo ก็มีครับแล้วแต่เราเรียกนะครับผมเช็ค พร้อมด้วยระบบบลูทูธครับนี่บลูทูธชุดนี้ mix ตัวนี้ครับสามารถแยกปรับได้นะครับผมรุ่นอื่นจะไม่มีครับอันนี้สามารถแยกเพิ่มปรับเบสปรับเพิ่มกลางแหลมได้สำหรับ mix ตัวนี้ครับผมครับพร้อมด้วยพิเศษเลยครับนี่ครับตู้เบสเทอร์โบสิบห้านิ้วสองใบครับงานตู้เป็นงานไม่อัดแท้ครับพร้อมด้วยหน้าตะแกรงปั๊มเลยสำหรับตัวนี้ครับเสียงกลางครับก็เป็น เอ บี สิบสอง ครับสองใบครับผมครับสิบสองนิ้วสองดอกและอีกสองดอกสำหรับชุดนี้ครับงานตู้ก็เป็นไม่อัดเหมือนกันครับรับรองว่าใช้งาน สิบถึงยี่สิบ ปีสบายสำหรับชุดนี้ครับผมครับ
โสดชั่วคราวหรืออายเป็นเป้าเมียเพลอไม่โลเดอและจังเป็นเทสบตา มาดเป็นแมนอยากได้เป็นแฟนแท้ละวะมองสายตามาสารภาวะ ใจโสดชั่วคราวหรืออายเป็นเป้าแฟนเพลอ มักแล้วเด้อโอ้ยอายอย่าเท แห่งลายมาดเป็นแมนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทักใจว่าเป็นแฟนใคร บ่อาย เคยไทยบ้านไหนน้องคุณพี่เคยไทยบ้านไหนน้องคุณพี่น้องเสียวแบบนี้น้องเสียวแบบนี้ทั้งมือสี่วางจอบอกบอกขอให้เป็นโซบอกบอกขอให้เป็นโซสาธุได้โปรดโซในทานในแม่จะหนักจะตามฮักตามแค่จะหนักจะตามฮักตามแค่ให้เป็นจริงในแม่อายอย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงนับสองนับหนึ่งเราอดไม่เด้อหัวใจอย่าได้อย่าลงเสก็ใส่อย่าได้ลงเสก็ใส่คนไม่หัวใจสิติดไฟหรือบ่ไม่ น้ำจอกกระตำต่อลงทวนไปน้ำจอกกระตำต่อลงทวนไอ้ผู้มาสวยส่วนเด้อจ้าอย่าเมินเป็นผัวเพลินแล้วว่าก็อยากเดินไปทางสาวหมอลำแค่น้องนี่ก็อยากเดินแอบเสียวใจก็อยากแต่พอกันเกินเป็นสู้เพิ่นแล้วมันบ่จะไว้หัวใจ เห็นผู้ใดคนไอเห็นไทยอยู่บ่ เห็นไทยบ่แล้วว่าสิทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดและบ่สิมีก็ใจ หรือเป็นใคร หรือหรือเป็นแฟนใครต้องขออภัย หลายๆ
ครับผมก็ฝากไว้ในชุดครับกับชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ได้ทั้ง power ได้ทั้ง mix ได้ทั้งเบส สิบห้า นิ้ว สอง ใบ กลาง สิบสอง นิ้วอีก สอง ใบครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับฟังในบ้านออกในบ้านหรือออกงานเล็กนี้ครับผม โอเคครับ ก็ไฟในชุดกับชุด สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ขอบคุณครับผม